อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้ ถ้าทำพฤติกรรมแบบนี้จะเป็น burnout ได้ burnout คือภาวะที่ร่างกายและจิตใจถูกใช้งานเกิน limit เราสะสมความเครียดอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้เราหมดแรง หมดพลัง แล้วเราก็ไม่อยากจะทำเลยเลยอะแล้วเราทำไมถึง burnout ข้อแรกเราใช้พลังเกินกำลัง เราทำงานหนักมากเกินไป ร่างกายอ่ะจะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนของความเครียด แล้วเวลามันหลั่งต่อเนื่องอ่ะ ร่างกายมันจะรับรู้ได้เลยว่าเราอ่ะกำลังอยู่โหมดของการต่อสู้ อันที่สองเราไม่มีเป้าหมาย พอเราไม่มีเป้าหมายอ่ะ เราเลยไม่รู้ว่าไอสิ่งที่เราทำขึ้นมาทุกวันนี้เราทำขึ้นมาเพื่ออะไร อันที่สามเราคาดหวังสูงเกินไป ตั้งมาตรฐานสูง หรือว่าเราอาจจะเป็นพวก perfectionist อ่ะเป็นคนที่ทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดอะแล้วผลที่ตามมามันจะทำให้เราอะกดดันตัวเราเอง ข้อสี่ไม่ balance ชีวิต หรือว่าไม่จัดการเวลาที่ดี ทำงานหนักได้ ทุ่มเทได้นะคะ แต่ว่าเราต้องให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เราต้องพักบ้างทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้เราอะมีความสุขเพิ่มพลังเราบ้าง อันที่ห้าความพยายามของเราอะมันไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราได้ ทุ่มเทอะทุ่มเท ทุ่มเททำงานหนักทำงานหนักอะแต่ได้ผลลัพธ์นิดเดียวอะตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราอะ burnout ได้ ข้อที่หกเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ toxic ข้อเจ็ดเราไม่ใส่ใจดูแลสุขภาพ นอนน้อย กินไม่ดี ไม่ออกกำลังกายอย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราอะเป็น burnout ได้